ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสพินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ธรรม
สามหมื่นวัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงามชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคามสร้างบุญปิติสุขล้ำเชื่อมสายบุญธรรม ด้วยความ ปรีดา
มหากาลทานสืบสานพระศาสนา
ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทย
และก็ญาติธรรมทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีการทอดกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับวัดแหลมป้อมบ้านน้ำเค็ม
นะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่กฐินสามัคคีนะครับในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากครอบครัวจูสิริพงษ์กุลนะครับนำโดยคุณวินัยคุณฐิติพรจูสิริพงษ์กุลและครอบครัวนะครับพร้อมกันนี้นะครับใน แผ่นไวนิลของเรานะครับจะมีครอบครัวของดวงทวีผลนะครับและท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสรรค์กฐินสามัคคีในวันนี้นะครับให้ให้กับวัดแหลมป้อมหรือวัดน้ำเค็มบ้านเราครับ
ชื่นชมระทมสุด
ต้อนไว้ ไม่เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม ห้าต้อนแล้วเนี่ย เลือกต้อนไว้แล้วเดี๋ยวเดินตามเอง หมูแพงต้อนไว้ก่อน แล้วแต่
โอ้แม่สาวชาวกรุง นุ่งกางเกงขายาว ต้องลงไหล ปวดไหลไหลยังไง
ในก็สวยสวยแต่เสียอย่างเดียวออกแพงไปหน่อย นะผู้โดยสารบ้านคอยขอกันกินอะไร
แล้วตะลุยเข้าไปแล้วถึงในครับแกมานับเงินตราเล่นห้าสลึงต้องจับรถไปผ่านผ่านตะบึงสักวันหนึ่งมีเงินก่อนจะย้อนมา ถึงบ้านนาก็แทบจะซอกพระตะลุยบางกอกจนเหลือแต่ตัวกลับมา แม่อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดข้าวเปล่าก็สวย แต่ตอนนี้ตังค์หมดกลับบ้านเราดีกว่า กลับไปหาเรื่องมันโยไหมไป ความรักกันทุกคนแล้วก็จะฝากไมตรีรำวงปีนี้และสุขีหรือ ความสุขใจหรือ รักชื่นชมรักผมสุข ทิ้งปรโมดาวมาสู่ สมดังสมสม โลกที่โลกอายุต่างโลกโชคความรักกันละทุกคนแล้วก็เจอกับปากไมตรีรำวงวันนี้ละสุขีเรื่องโลก เรามาสุขใจเรา รักชื่นชมรักผม ต้อนไป ต้อนไป บ้านเรา ไปหุงข้าวให้ใครกินครับ ให้แม่กับพ่อ ไม่ได้ร้องนานลืมไปหมดแล้ว เอวอยู่ไหนล่ะคะเอวอยู่ไหน เองป้าเองป้าเองป้า มา รำร้องเพลงกันนำอะไรรำเฮฮาเรื่องดาวมาสุขและสนุกกันนะ ยวนวิญญา รม ทิ้งวรดวงดาวมาสู่ สมดังสมสม อะไรสนุกที่โรมาอยู่ต่างโลกโชว์ความรักกันละทุกคนแล้วก็จะกระฝากไมตรีระวงปีนี้สุขีเรื่อง เอกป้าเอกป้าเอกป้าเรามาสุขใจเรา รักชิดชมรักผม ต้อนไว้ เอาแล้วเหรอ พอก่อนไหม ห้าต้อนแล้ว เรื่องต้อนไปแล้วเดินตามเอง หมูแพงต้อนไว้ก่อน แล้วแต่
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดแหลมป้อมบ้านน้ำเค็มที่ มีนายวินัยจูสิริพงษ์กุล นางทิติยาจูสิริพงษ์กุลเป็นประธาน นะครับก็ขอเรียนเชิญ คณะ ญาติธรรมทุกท่านเข้ามาสู่ในบริเวณศาลานะครับ วันนี้ใกล้เวลาของการเข้าสู่พิธีกรรมเข้ามาทุกขณะ ในขณะที่ประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาขอเชิญญาติธรรมมิตรรักนักบุญทุกท่านร่วมกันพนมมือ รำลึกถึงคุณพระรัตน
วาตละสละวิสเมยังอคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีระ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมา
องค์เองที่บวชหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ยังมีผ้าครองไตรจีวรเพียงชิ้นเดียวผืนเดียวประจำพรรษาสามเดือนครบถ้วนไตรมาสสามเดือนก็
ตั้งอยู่และก็ดับไป อย่าไปยึดติดในสิ่งที่ไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนว่างเปล่าเสื้อผ้าก็เป็นสิ่งสมมุติที่เราใช้สวมใส่
ต้องใช้สามผืนสำหรับผู้ที่จะเป็นประธานทอดกฐินคือผ้าไตรครองหนึ่งผืนและก็ผ้าไตรผู้บวช อีกองค์ละผืนก็มีพระผู้สวดจะทำพิธีการกฐินในพระอุโบสถเราเราวัดเกณฑ์ยังไม่มีอุโบสถก็เลยไปอาศัยวัดบางม่วงในการทำพิธีการกฐินพอผู้กฐินเข้ามาเราจะทำพิธีพระวินัยบัญญัติมีกำหนดเวลา หนึ่งเดือนหนึ่งปีมีครั้งเดียวราษฎรท่านต่างๆที่นำกฐินมาถวายคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลายให้มีชีวิตที่สดใส ไพโรจน์อยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ตลอดทุกทิศทางอาทิการเถิดเจริญพรเอวังก็มีด้วย
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
แก่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
แก่ปู่ย่าตายาย
แก่ปู่ย่าตายาย
แก่ญาติสนิทมิตรสหาย
แก่ญาติสนิทมิตรสหาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และเปรตทั้งหลาย
และเปรตทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับอิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
นี้แผ่ไป
นี้แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดรมารดา
ถึงบิดรมารดา
ครูอาจารย์
เรียนท่านเจ้าภาพเรียนท่าน สาธุชนทุกท่านนะครับวันนี้อีกเคารพหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมอบหมายจากคณะเจ้าภาพ ซึ่งวันนี้นะครับ คุณอ้อมหรือคุณทิติยาคุณวินัยสองสามีภรรยาเป็นพ่อค้าขหบดีที่ยิ่งใหญ่ของบ้านน้ำเค็มพร้อมกับครอบครัวมีคุณแม่ญาติพี่น้องตระกูลจูสิริพงศ์กุล พร้อมกับคณะญาติทั้งหมดนะครับได้เป็น ประธานหลักในการจัดทอดกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับและเดี๋ยวสักครู่ด้วยเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งเป็นเวลามงคลนะครับเราจะได้พร้อมกันนำผ้ากฐินพร้อมกับบริวารปัจจัยก็ดี
พระครูสังวร จิตตานุโยค เจ้าคณะตำบลวัดคึกคักนะครับพระสงฆ์พระเถรานุเถระทุกๆรูป นะครับขอสวัสดี ประธาน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คุณวินัยคุณพิทยา อยู่สิริพองคุณ ตลอดถึงบริวารญาติธรรมมิตรรักนักบุญตลอดถึง เพื่อนบ้านชาวเมียนมาทุกท่านนะครับที่ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส กับวัดแหลมป้อมบ้านน้ำเค็มนะครับมีกระบานะครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับเพื่อนบ้าน ชาวเมียนมานะครับมิตรรักทุกๆท่านทุกๆทิศ
และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณวินัยจูสิริทองกุลเป็นตัวแทนนำถวาย ปัจจัยเพื่อมาตั้งรอนำถวายครับขอเรียนเชิญครับ
ธูปเทียน ที่หน้าพระประธาน คุณ ทิติยาจูสิริทองกุล ขอเชิญทุกท่านร่วมกันพนมมือรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ทุกท่านจงว่าตามนะคะ อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะทินะจีวรทุสสัง
กาทินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กะทินะจีวรทุสสัง
กาทินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะทินัง
กะทินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมมหากัง
อัมมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ท่านรับแล้ว
ท่าน แล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ นางเพ็ญสิริจูสิริพองกุล ลำดับที่สองนางพิศวง อุดมอำนวยและครอบครัว ลำดับที่สาม นางวงศา อุดมอำนวย ภูมิคม คุณจรัญแสงขวัญลุงไข่คุณอนุจิตสาตราบุตรคุณพัชราพรบินมากคุณนิคมคุณกนกวรรณเพียรพานิช โกเอไก่ทอดคุณรัชนีวรรณรัตนพรหมป้าก้อยคุณรัชนิดารัตนพรหมคุณสมพลคุณพิศราครอบครัวคัสโซมาขวัญดาวนะครับสี่ท่านนี้น่าจะเป็นเพื่อนบ้านชาวเมียนมานะครับโชคอุดมพัฒนาปราพร คุณจำเริญศรีสวัสดิ์นางสาวโสภิตพริกทอง นายอัตชัย พุทธจน เจ๊สาวผลไม้เจ๊สาวผลไม้น้ากิมลี่สมบูรณ์ คุณสมใจสมบูรณ์ ทิพวรารมโฮมสเตย์โฮมบาร์ นางมา นางมาจีเวโรงหมึกนางแฮโรงหมึก คุณลำดวนแก้วตาทิพย์โครงการหนึ่ง โหยเอียดโครงการหนึ่งคุณเนรมิตคุณหมื่นสี่คุณรัชนัน ไร่สพิษ และครอบครัว ผู้ใหญ่กุ้งคึกคัก คุณวรรณา แซ่กั้ว หยวนแก้วและครอบครัวอามาตสมบัติและครอบครัวคุณวิสิตพุ่มเฟือง คุณกันนิกาเพชรใหม่คุณโชคชัยฉ่ำเพชรคุณรัชยาพร เรืองเวชครอบครัวมงคลเดชสวัสดิ์ครอบครัวคุณสำนึกสุขเกษมคุณสมพงษ์ปานช่อนางปันทิพย์แพรใหญ่นางอรุณนางนิตยาป้าเพ็ญลุงเอบัณฑิตป้าเอื้อมประมวลสุขแม่ยุพาสิริและครอบครัวนายก่อเกียรติเย้มบุญเรืองและครอบครัวนายสหัสเย้มบุญเรืองและครอบครัวสส ชกาศพัฒนกิจวิบูลย์กุศลแก้วบรรจง สุภาวดรหอมพรหม
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสาบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมุวิโรจน์ทิตปุญโญ ผู้เป็นเจ้าวาดในวัดนี้ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณและมีสติปัญญาฉลาดสามารถที่จะ กระทำกฐินถากิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอ ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมภินิมิตสา
มังคลังลาคันตุสัพพเทวตา พระธรรมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทว ตาพสังฆานุภาเว
เดี๋ยวนั่งกันสองแถวนะครับเชิญ
นะ
นั่ง นะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานและประธานรองนะครับถวายปัจจัยนำโดยประธานนะครับครอบครัว จูพงศิริกุลนะครับ ซึ่งมีรองประธานอีกชุดหนึ่งนะครับ ถวายก่อนและหลังจากนั้นจะมีตัวแทนของท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ ปัจจัยทั้งหมดที่อยู่ที่พุ่มไม่ต้องยกนะครับแต่สายสองสายนี้นะครับเป็นสะพานบุญเชื่อมให้ทุกท่านนะครับสาธุชนทุกท่านนะครับได้นำถวายพร้อมกันโดยไม่ต้องเสียเวลา เชิญ และต่อไปเป็นปัจจัยรองเรียนเชิญ
ท่านทั้งหลาย นะครับที่มีจิตกุศล ร่วมบุญกับวัด แหลมป้อมบ้านน้ำเค็มนะครับ
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสา
กตังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังทิพเมวัสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโต ปันนรโตยตากาเลนะทินนังอาริเยสุจุโกเตสุตา สุวิปัสสนามนาตาสวิปุราโหติยา อินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาตเน อภิวานาทิโต ยะตถโตภะกยาเวลาโสกาตันตุจุปัตตวา เนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา
ทีละคนนะ น้องไก่ไม่ทันครับมาเข้าแถวทีละคนนะครับ นะครับขอบคุณคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคี
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ ใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมซองข้าวติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ขอให้รวย